สวัสดีครับผมไอแอมปืนนะครับจาก Great Wall Motor ขอนแก่น PIJITPHET ครับวันนี้ก็มีลูกค้าหลายท่านนะครับสอบถามเข้ามาเกี่ยวกับพวกสัญลักษณ์เตือนที่หน้าจอต่างๆนะครับว่าเวลามีสัญลักษณ์ขึ้นมานะครับจะตรวจสอบยังไงจะเข้าไปเช็คดูยังไงนะครับว่าสัญลักษณ์นั้นน่ะแจ้งเตือนเรื่องอะไรเดี๋ยวนี้เราไปดูกันเลยครับ อ่าครับเรามาที่หน้าจอเลยนะครับคุณบอสนี่เลยหน้าจอตอนที่ยังไม่สตาร์ทจะเป็นแบบนี้เนาะคุณบอสเดี๋ยวกดปุ่มสตาร์ทหนึ่งทีให้ผมหน่อย อันนี้คือไม่เหยียบเบรกนะครับ on หน้าจอเฉย อ่าพอเรากดปุ่ม start on ขึ้นมาจะสังเกตว่าไม่มีคำว่า ready เพราะว่าเราแค่แบบ on หน้าจอเฉยๆบางทีลูกค้ากดเหยียบเบรกไม่สุดแล้วกดหน้าจอขึ้นมาเนี่ยสัญลักษณ์จะขึ้นมาเต็มไปหมดเลยไม่รู้สัญลักษณ์อะไรบ้างอันดับแรกเลยเราสังเกตนะครับไม่มี ready เนาะอ่าใหม่ รูปเครื่องยนต์สีเหลืองๆขึ้นมาแปลว่ารถคันนี้ยังไม่ได้สตาร์ทยังไม่ได้ทำงาน อ่ะคุณบอสลองเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทให้ผมอีกทีนึงครับ อ่าเดี๋ยวผมกดให้ ปึ๊บ อ่า ready ขึ้นมาแล้ว รูปเครื่องยนต์หายไป คือบางทีเราอาจจะตกใจเนาะแต่ว่าไม่ต้องกังวลไปครับไอ้รูปเครื่องยนต์เนี่ยพอสตาร์ทปุ๊บเดี๋ยวเขาจะหายไปเลย บางทีเราสตาร์ทอ่า อี วี ตรงนี้นะครับเป็นสัญลักษณ์ของ การสตาร์ทรถยนต์ขึ้นมาด้วยโหมดไฟฟ้าถ้าเกิดบางทีแบตเตอรี่มันเหลือ น้อยก็จะเป็นสตาร์ทเครื่องยนต์ขึ้นมาเลยครับ คำว่า อี วี ก็ยังไม่ขึ้นอ่าเห็นสัญลักษณ์อะไรขึ้นมาเต็มไปหมดเลยวิธีเช็คสัญลักษณ์พวกนี้ครับ จะอยู่ที่พวงมาลัยด้านขวาปุ่มโอเค อ่าปุ่มนี้ สัญลักษณ์ด้านนี้ครับ วิธีการตรวจสอบ เดี๋ยวผมจะกด back กลับไปก่อนเนาะเคลียร์หน้าจออ่าโดยปกติเขาก็จะอยู่ที่หน้าจอนี้ครับถ้าเกิดเราขึ้นรถแล้วก็ ปิดประตูอ่าคาดเข็มขัดก็จะอยู่ลักษณะนี้แต่ทีเนี้ยมันจะมีสัญลักษณ์แบบนี้ขึ้นมาเตือน คืออะไร พี่อยากดูอ่ะมันเตือนอะไรพี่ ให้มากดที่หน้าจอฝั่งนี้นะครับปุ่มโอเคกดค้างไว้เลย ค้างไว้อ่าแล้วจะมี pop-up ขึ้นมาแบบนี้ครับดูประวัติแจ้งเตือน ตั้งค่าเตือนความเร็ว แล้วก็ reset ข้อมูลอ่ามาดูอันนี้ก่อน อันนี้ก็คือเอาไว้ดูไอ้สัญลักษณ์นี้นะครับ ว่าเขาแจ้งเตือนอะไรบ้าง อ่ากดโอเคเข้าไปเลย ปึ๊บอันแรกมันจะมีสองหน้าบางทีก็มีสามสี่หน้า เขาบอกว่าเราปิดประตูไม่สนิท อ่านี้ก็จะเตือนทุกบานเลยนะครับเตือนทุกบานเลยหนึ่ง สอง สาม สี่ข้างหลังด้วย อ่ากระโปรงหน้าด้วยหน้าต่อไปแล้วก็กดลงมา อ่านี่แจ้งเตือนแรงดันลมยางต่ำเกินไปไอ้ตรงเนี้ยเขาเตือนจากตรงนี้ด้วย เห็นไหมครับสัญลักษณ์นี้ เป็นรูปลมยางนะครับที่แบนมันจะขึ้นเป็นสีเหลืองๆขึ้นมาที่หน้าจอถ้าเกิดว่ารถลูกค้ายางลมยางข้างใดข้างหนึ่งครับต่ำกว่าสามสิบมันจะขึ้นเป็นสีแดงๆแบบนี้เลย อ่าถ้าเรากดเข้ามาดูที่แจ้งเตือนลมยางยางหน้ายางหลัง ทุกยางครับทุกทุกล้อเลยไม่ว่าจะเป็นยางรั่วยางแบนครับหรือแค่ซึมเฉยๆเขาจะมีสัญลักษณ์ขึ้นมาเตือนเลยทุกครั้งลูกค้าก็ลงไปเช็คก็ได้ครับว่ามันแบนจริงไหมหรือบางทีอ่ะถ้าเราไปเติมลมนะครับมันจะยังไม่คืนค่าเป็นปกติก็อาจจะต้องขับไปสักสิบนาทีแล้วมันก็จะหายไปไอ้ตัวเนี้ย อ่าประมาณนี้ อ่าก็จบแล้วนะครับสำหรับสัญลักษณ์เตือนต่างๆที่หน้าจอแล้วก็วิธีการเข้าไปตรวจสอบเนาะแล้วก็ถ้าเกิดลูกค้านะครับท่านใดนะครับมีข้อสงสัยเกี่ยวกับระบบต่างๆของรถนะครับหรือมีอะไรที่ไม่มั่นใจนะครับไม่กล้ากดเองไม่กล้าจับเองนะครับติดต่อปืนมาได้เลยนะครับศูนย์ เก้า สี่ ห้า ศูนย์ หก เก้า สาม เก้า ศูนย์ครับผม ก็สำหรับวันนี้ก็ขอบพระคุณครับสวัสดีครับ